อืม นะคะดังนั้นการแปรผันเนี่ยมันสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุไม่ใช่จาก mutation เพียงเท่าเพียงเท่านั้น ข้อนี้จึงตอบข้อสามเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ ข้อ ยี่สิบสอง นะคะ สิ่งมีชีวิตในข้อใดจัดเป็น จี เอ็ม โอ ข้อหนึ่ง เซลล์แบคทีเรียที่มียีนอินซูลินของคน ข้อสอง ต้นเปล้าน้อยที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ข้อสาม พุทธรักษาพันธุ์กลายที่เกิดจากการฉายรังสีแกมมา ข้อสี่ แตงโมที่เมล็ดลีบ ข้อนี้เราก็ต้องมาดูกันว่า จี เอ็ม โอ หมายถึงอะไร จี เอ็ม โอ เนี่ย ย่อมาจาก Genetic Modified Organism ซึ่งมันหมายถึง สิ่งมีชีวิต ที่ โทษค่ะ ที่ถูกตัดต่อยีน ทำให้ ในตัวของมันเนี่ย มียีนของสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่ คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกตัดต่อยีนทำให้ในตัวมันมียีนของสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่นะคะ คือแบบอย่างเช่น เรา อย่างเช่นว่า อืม ในข้อนี้เขาบอกว่า แบคทีเรียที่มียีนอินซูลินของคนใช่ปะคือแบคทีเรียมันจะมียีนเล็กๆเป็นกลมๆของมันอะตรงเนี้ยจะเรียกว่าเป็นพลาสมิด มันจะเป็น ดี เอ็น เอ สายสั้นๆที่เป็นวงกลมอยู่ในตัวของแบคทีเรีย เสร็จแล้ว คือเราอะต้องการให้แบคทีเรียมันสร้างอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่รักษาโรคเบาหวานใช่ปะต้องการให้มันสร้างออกมาเยอะๆ เพราะ เพื่อจะได้เอาไปรักษาคนที่เป็นโรคเบาหวาน เราอะก็ตัดต่อยีน สมมุติในร่างกายคนเรามันก็มียีนเป็น ดี เอ็น เอ อย่างเงี้ยใช่ปะแล้วก็เอาเซลล์ของคนมา แล้วก็ตัดด้วยเอนไซม์เฉพาะเนี่ย เอายีน สมมติตรงสายตัวบริเวณเนี้ยเป็นบริเวณที่ ควบคุม การสร้างอินซูลินใช่ปะเขาก็ตัดต่อเอายีนส่วนนี้ออกมา เป็นยีนอินซูลิน เนี่ย เป็นยีนอินซูลิน แล้วเขาก็เอามาใส่เข้ามาที่พลาสมิดของของแบคทีเรีย หัวนี้ก็เป็นแบคทีเรียใช่ปะ เป็นพลาสมิดของมัน เขาก็เอาไอ้ของคนเนี่ย ดี เอ็น เอ ของคนอะมาเติมใส่เข้าไปในเนี้ย ทำให้แบคทีเรียตัวเนี้ยสามารถผลิต อินซูลินได้ หรือแบบ อย่างเช่น เขาสมมติคิดกันเล่นๆอะนะ สมมติน้องอยากได้ต้นไม้เรืองแสงถูกปะ น้องก็ไปตัดต่อยีนที่ทำให้เกิดการเรืองแสงของหิ่งห้อยอย่างเงี้ย มาใส่ใน ต้นไม้ ก็จะทำให้ได้ต้นไม้ที่สามารถเรืองแสงได้เพราะมันมียีนการเรืองแสงของหิ่งห้อยไอ้ต้นไม้ต้นนั้นก็จะถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า จี เอ็ม โอ เพราะว่าในตัวมันอะถูกตัดต่อยีนทำให้มียีนของสิ่งมีชีวิตอื่นอะเข้ามาอยู่ในตัวมันเนี่ยเป็น keyword ก็คือ ต้องมียีนของสิ่งมีชีวิตอื่นอะมากกว่าหนึ่งชนิดอย่างเงี้ยเข้ามาเข้ามาอยู่ในตัวมัน ดังนั้นอันนี้ที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่ง แบคทีเรียที่ถูกเอายีนอินซูลินอะมาใส่ในตัวมัน อย่างมาดูอย่างข้อสองเนี่ยต้นเปล้าน้อยที่ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมันไม่ใช่การตัดต่อยีน คือเขาก็เอาแบบต้นกล้ามาเพาะ เฉยๆอะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงยีนภายใน ต้นกล้าที่ต้นที่ออกมาจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็จะคือมีลักษณะเหมือนต้นเดิม ต้นเปล้าน้อยปกติ เพียงแต่มันจะเป็นวิธีขยายพันธุ์ที่ทำให้ได้พันธุ์พืชรวดเร็ว แล้วก็นิยมใช้กับพืชเศรษฐกิจอย่างเช่น กล้วยไม้เป็นต้น ต่อมาข้อสาม พุทธรักษาพันธุ์กลายที่เกิดจากการฉายรังสีแกมมา อันนี้การฉายรังสีแกมมาเนี่ย มันเป็นการทำให้เกิด mutation คือมันทำให้ยีนของพุทธของพืชพุทธรักษาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แต่การเปลี่ยนแปลงไปในการเปลี่ยนแปลงไปนั้นอ่ะมันไม่ได้เกิดจากนำยีนของสิ่งมีชีวิตอื่นเข้ามาในตัวมันใช่ปะดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ถือว่าพุทธรักษาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า จี เอ็ม โอ ต่อมาแตงโมเมล็ดลีบเนี่ยพี่คาดว่ามันเกิดจากการปรับปรุงพันธุ์มากกว่า ไม่ใช่การตัดต่อยีนนะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อหนึ่ง
โลกนี้ไม่มีอะไรยาก เพียงแต่เราขาดคำอธิบายที่ทำให้เข้าใจอะไรได้ง่าย